อย่าอยู่กับคนที่ให้เฮารู้สึกด้อยค่า อย่าแคร์คนที่บ่สนใจว่าเฮารู้สึกจั่งใด อย่าเสียน้ำตาให้กับคนที่บ่เคยหันมาเบิ่งยามเฮาฮ้องไห้ อย่าเสียความเป็นเจ้าของให้คนที่บ่ให้เกียรติเฮา อย่าเบิดความมั่นใจเพราะคำเว้าของไผบางคน อย่าเสียเวลาพิสูจน์ในสิ่งที่เฮาฮู้คำตอบอยู่แล้ว อย่ายอมเฮ็ดซุอย่างเพียงแค่อยากชนะ อย่าเบียดเบียนเจ้าของเพราะอยากให้คนอื่นพอใจ อย่าเสียสละความสุขเพื่อแลกกับความฮักปลอมๆ อย่าฉุดรั้งคนที่บ่ต้องการมีเฮาอยู่ในชีวิต อย่ายื้อเวลาเพื่อให้เขาทำร้ายใจเฮาซ้ำๆ อย่าถามหาเหตุผลจากคนที่มักใช้แต่อารมณ์ อย่าถ้าคำขอโทษจากคนที่บ่เคยยอมรับว่าเจ้าของผิด อย่าเสียเวลาอธิบายให้คนที่บ่อยากรับฟัง มันบ่ง่ายที่สิตัดไผออกจากชีวิต แต่มันก็บ่ยากถ้าเฮาฮักเจ้าของหลายพอ เฮาต้องตัดสินใจสิทนอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ หรือเปิดโอกาสให้เจ้าของได้เลือก อย่าย้านการสูญเสีย จนเฮาเองกลายเป็นคนที่บ่มีอิหยังสิเสีย พ้อคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ พ้อคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ พ้อคนเว้ามากอย่าใส่ใจ พ้อคนปากไวให้ย่างหนี พ้อคนเว้าบ่ดีอย่าเก็บเอามาคิด พ้อคนเว้าบ่คิดแค่ฟังไว้ พ้อคนดีให้รักษาน้ำใจ พ้อคนจัญไรอย่าเก็บไว้ใกล้โต หมู่บ่จำเป็นต้องมีหลาย หัดคัดคนเข้ามาในชีวิต อย่าเบิ่งความจริงใจจากเงิน แต่ให้เบิ่งจากน้ำใจ อย่าเบิ่งความฮักจากสิ่งของ ให้เบิ่งจากความเข้าใจที่มีต่อกัน ก่อนสิไปฮักคนอื่น ฮักเจ้าของหลายๆ ฮู้จักเห็นแก่โตแหน่ก็ได้ บางเทื่อโลกมันก็โหดร้าย จนเฮ็ดให้เฮาต้องสร้างเกราะป้องกันเจ้าของ เกราะที่บ่แม่นกำแพง แต่เป็นเกราะที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขในแบบของเฮา สงบบ่วุ่นวาย บ่เอาความรู้สึกไปถิ่มให้กับความแย่ๆ เรื่องบางเรื่องอย่าเอาไปเว้าให้ไผฟังง่ายๆ เพราะอย่าลืมว่าบางคนเขาก็อาจบ่ได้ยินดีกับเฮาปานใด ฝึกเว้าให้น้อยเฮ็ดให้หลาย ผลของงานมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับการเว้า แต่ขึ้นอยู่กับความขยัน ความสำเร็จบ่ได้มีไว้ให้คนโอ้อวดเจ้าของ แต่เป็นของคนที่บ่ยอมแพ้กับโชคชะตา สุดท้ายอย่าลืมเด้อ ถ้าอยากให้คนอื่นเข้าใจเฮา ให้เฮาเข้าใจคนอื่นก่อน
พาหัวใจไปเซาเมื่อยอยู่บ้านเฮา ไปเติมแฮงจักคราวจั่งค่อยหวนคืนมาสู่ใหม่ อยากเมือยามบ้าน บ่อนเฮานั้นจากมาไกล เบรกความฝันเอาไว้ก่อนจักคราว พาหัวใจไปสูดกลิ่นไออยู่บ้านนา ไปหากินข้าวป่าลงท่งลงท่าห้วยหนองหม่องเก่า แนวกินทางนี้บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮา หอบความคิดฮอดตุ้มใส่กระเป๋า พาหัวใจไปเซาเมื